ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ห้องเก็บของ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณยิ้มครับ คุณยิ้มได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ความน่ากลัวที่คุณยิ้มเคยประสบพบเจอมากับตัวเอง ทั้งในอดีตที่คุณยิ้มต้องปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นสถานที่ของการเกิดและการตาย ดังนั้นจึงเป็นเหมือนที่ที่มีดวงวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมาก และถึงแม้ว่าคุณยิ้มจะลาออกมาประกอบอาชีพอื่น คุณยิ้มก็ยังคงได้พบเจออีก โดยพบในคอนโดที่คุณยิ้มพักอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นคอนโดมือหนึ่งและไม่เคยมีประวัติการตายในคอนโดเลย คุณยิ้มเล่าว่า เราเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด แต่พอเราอายุได้ประมาณห้าขวบ พ่อกับแม่ก็พาเราย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ นานๆทีถึงจะได้กลับมาเยี่ยมปู่กับย่า ส่วนมากจะเป็นเทศกาลวันสำคัญ ไม่ปีใหม่ก็สงกรานต์ แล้วแต่ว่าพ่อกับแม่สะดวกช่วงไหน เราใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ จนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรี ทุกอย่างดูจะสมบูรณ์แบบมาก เพราะเราเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบที่พ่อกับแม่ได้ขีดไว้ให้ตลอดเวลา ทุกอย่างจึงได้ดั่งใจพ่อกับแม่ แต่ใช่ว่าจะได้ดั่งใจตัวเอง เราเรียนจบคณะพยาบาล ได้ทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพในแบบฉบับที่พ่อกับแม่คาดหวังไว้ ว่าวันหนึ่งจะฝากผีฝากไข้ได้ แต่เมื่อเราทำงานไปได้ระยะหนึ่ง ก็ค้นพบว่าไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราเท่าไหร่นัก เพราะเราไม่มีความสุขกับการทำงานเลย สุดท้ายแล้วเราจึงตัดสินใจก้าวออกมาจากตรงนั้น ออกมาจากพื้นที่ที่เคยเป็นเซฟโซนสำหรับเรา ออกมาทำตามใจตัวเอง ซึ่งท้ายที่สุดพ่อกับแม่ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือก เราลาออกจากงานมาเรียนรู้วิถีชีวิตของแม่ค้าออนไลน์ มาทำในสิ่งที่เราชอบ และเหมือนกับว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ เพราะเราสามารถซื้อคอนโดราคาเกือบสองล้านได้ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งปี นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้พบเจอกับความน่าสะพรึงกลัวที่ยิ่งกว่าตอนที่เป็นพยาบาลเสียอีก ช่วงที่เราเป็นพยาบาลนั้น ถึงแม้ว่าโอกาสจะได้เจอกับผีหรือวิญญาณจะมีมากกว่า แต่การได้เจอในครั้งนั้นไม่ได้น่ากลัวหรือมีอิทธิพลต่อชีวิตเท่ากับครั้งนี้ เราขอเล่าย้อนไปถึงช่วงที่เราเป็นพยาบาลก่อนว่า ทำไมเราถึงบอกว่าการเจอผีในช่วงนั้น ถ้าเทียบกับที่เจอตอนที่อยู่คอนโดแห่งนี้ถือว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เราเจอผีครั้งแรกตอนที่เป็นนักศึกษาพยาบาล พวกเราต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์เช่นเดียวกับนักศึกษาแพทย์ และสถานที่เรียนก็เป็นสถานที่เดียวกับที่นักศึกษาแพทย์เรียน พวกเราเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าห้องกรอส ซึ่งเป็นห้องเก็บร่างของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ที่บริเวณหน้าห้องกรอสจะมีชั้นวางโหลขนาดใหญ่ ภายในโหลบรรจุศพของเด็กทารกที่เสียชีวิตด้วย ความผิดปกติต่างๆในลักษณะของการดองศพเอาไว้ในโหลแก้ว เราเรียกกันว่าเด็กดอง ซึ่งเวลามาเรียนที่ตึกนี้ก่อนที่อาจารย์จะมาเปิดห้องกรอสให้เข้าไป เรากับเพื่อนมักจะมาเดินดูโหลเด็กดอง และพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องของวิชาความรู้ทั้งนั้น ศพของเด็กทารกทุกศพในโหลจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีเปื่อยยุ่ย ทุกศพจะหลับตา บางศพก็ยังมีสายสะดือติดอยู่ และเส้นผมก็จะเป็นเส้นผมบางๆเหมือนผมเด็กทารก มีอยู่วันหนึ่ง เรากับเพื่อนชื่อนิ่ม มาถึงที่หน้าห้องกลอสก่อนเพื่อนคนอื่นๆและประตูห้องกลอสก็ยังไม่เปิด ตอนนั้นเสียงโทรศัพท์นิ่มดังขึ้น เราจึงเดินดูเด็กทารกดองเพียงคนเดียว ในขณะที่เรากำลังพินิจพิจารณาร่างของเด็กทารกร่างหนึ่งอยู่นั้น จู่ๆเปลือกตาของเด็กก็เปิดขึ้นเหมือนกับว่าเด็กลืมตาขึ้นมามองเรา ในวินาทีนั้นเราก็ถึงกับสะดุ้ง รู้สึกใจหล่นวูบลง เราจ้องไปที่โหลนั้น ร่างของเด็กคนนั้นก็ยังลืมตาอยู่ มิหนำซ้ำยังยิ้มให้เราอีก เราจึงรีบเดินหนีจากบริเวณนั้นไปหานิ่ม เมื่อนิ่มเห็นท่าทางเราแปลกๆก็ถามเราว่าเป็นอะไร แต่เราก็ไม่ได้เล่าให้นิ่มฟัง เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ตาฝาดเพราะเราเห็นถึงสองครั้ง หลังจากนั้นเราก็เจอเรื่องลี้ลับอีกในช่วงของการฝึกงาน ตอนที่อยู่หอผู้ป่วยเด็กเรามักจะได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นกลางดึก เราเคยโดนดึงชายกระโปรงตอนไปวัดไข้วัดความดันกลางดึก ซึ่งเหตุการณ์ตอนถูกดึงชายกระโปรงนี้ค่อนข้างน่ากลัว และสำหรับเราแล้วถือว่าน่ากลัวที่สุดในช่วงที่เราเป็นพยาบาล เราจำได้ว่าวันนั้นเราต้องไปวัดไข้ผู้ป่วยเด็กกลางดึกตามเตียงต่างๆกับรุ่นพี่ที่เป็นพยาบาลวิชาชีพ เราช่วยรุ่นพี่วัดไข้และวัดความดัน รวมถึงจดบันทึกข้อมูลต่างๆจนกระทั่งถึงเตียงสุดท้าย ขณะที่เรากำลังหันหลังจะเดินกลับ เรารู้สึกเหมือนถูกดึงชายกระโปรง ลักษณะของการดึงเป็นแบบกระตุกกระตุก เราจึงหันหลังกลับไปมอง ปรากฏว่ามีมือปริศนาเล็กสีดำคล้ำโผล่ออกมาจากใต้เตียงผู้ป่วย มือนั้นจับอยู่ที่ชายกระโปรงของเรา เราร้องว้ายขึ้นมาทันทีด้วยความตกใจ จนรุ่นพี่หันมาดู แต่พอรุ่นพี่เห็นสีหน้าเราไม่สู้ดีนักก็เปลี่ยนจากดุมาเป็นปลอบใจ แล้วรุ่นพี่ก็บอกกับเราว่าเดี๋ยวก็ชินไปเอง เราได้เจออะไรแบบนี้หลายต่อหลายครั้งในช่วงที่เป็นพยาบาล แต่ทุกครั้งจะเห็นแค่แวบๆผ่านตา ไม่ได้มาหลอกหลอนอะไร เหมือนกับว่าเราบังเอิญเห็นเขาเข้าเท่านั้น เช่นเห็นร่างโปร่งแสงเดินทะลุกำแพง เห็นเงาดำนอนอยู่บนเตียงคนไข้ที่ไม่ได้ใช้งาน เห็นรถเข็นคนไข้ขยับเอง ทั้งหมดที่เห็นก็จะประมาณนี้ มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโด คอนโดที่เราซื้อเป็นคอนโดใหม่มือหนึ่ง นั่นทำให้เราไม่ได้นึกถึงเรื่องผีวิญญาณอะไรเลย เพราะเราเป็นเจ้าของคนแรก เราพักอาศัยอยู่ที่คอนโดเพียงคนเดียว และมีลูกน้องมาช่วยงานในเวลาช่วงกลางวันแค่สองคน ต่อมาเราเริ่มเพิ่มจำนวนสินค้าให้หลากหลายมากขึ้น ทำให้ภายในห้องเต็มไปด้วยของที่สั่งมาขาย แทบจะไม่มีที่เดินเลยก็ว่าได้ ใจหนึ่งก็คิดอยากขายคอนโดไปซื้อบ้าน แต่อีกใจก็อยากอยู่ที่คอนโด เพราะเราชอบอยู่แบบนี้มากกว่า ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ซึ่งก็เป็นความบังเอิญที่ช่วงนั้น ห้องที่อยู่ติดกับห้องของเราติดประกาศให้เช่าพอดี เราจึงติดต่อขอเช่าห้องนั้นเพื่อใช้เก็บของ อันที่จริงตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ เราก็ไม่ได้รู้จักกับเพื่อนข้างห้องของเราเลย เนื่องจากเราไม่ค่อยได้ออกจากห้อง ส่วนมากจะเป็นลูกน้องไปส่งของและไปซื้อข้าว เราจึงไม่รู้ว่าห้องที่อยู่ติดกับเราเป็นใคร จนกระทั่งเราไปติดต่อขอเช่าห้อง จึงได้รู้ว่าเจ้าของห้องเป็นคุณลุงคุณป้าคู่หนึ่ง แต่เราก็ไม่ได้ถามว่าทำไมถึงย้ายออกอะไรยังไง เราคุยกับคุณลุงคุณป้าแค่เรื่องสัญญาเช่าเท่านั้น ที่เราสังเกตสภาพภายในห้อง เหมือนกับว่าคนที่เคยอาศัยอยู่ในห้องนี้ไม่น่าจะใช่คุณลุงกับคุณป้า เพราะภายในห้องมีสติกเกอร์รูปการ์ตูนแมวคิตตี้ติดอยู่ตามมุมต่างๆ ทั้งประตูห้อง ทั้งกระจกในห้องน้ำ แล้วก็อีกหลายๆที่ ต้องบอกก่อนว่าสภาพห้องตอนที่เราไปเช่านั้นไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลย ห้องนั้นเป็นห้องเปล่าตามที่เราต้องการพอดี ในวันนั้น หลังจากที่เราเคลียร์ออเดอร์เสร็จแล้วส่วนหนึ่ง เรากับลูกน้องก็ช่วยกันขนข้าวของเข้าไปเก็บในห้องนั้น เราวางแผนจะใช้ห้องนั้นเป็นออฟฟิศแทนห้องเราเลย แต่ด้วยข้าวของที่ค่อนข้างมากเราสามคนไม่สามารถขนย้ายได้เสร็จภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ดังนั้นพอถึงเวลาที่ลูกน้องเลิกงานประมาณห้าโมงครึ่ง เราก็ให้ลูกน้องกลับบ้าน ส่วนเราก็ยังคงขนของต่อเท่าที่เราทำได้และทำไหว เราเดินเข้าเดินออกจากห้องของเรามาเก็บของหลายต่อหลายรอบจนเรารู้สึกเหนื่อย เราจึงหยุดนั่งพักที่ห้องเก็บของ ขณะที่เรากำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่นั้น สายตาของเราก็มองดูรอบๆห้อง ในใจก็คิดว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่งเราต้องซื้อห้องนี้มาเป็นของเราให้ได้ จู่ๆผ้าม่านที่ประตูกระจกด้านหลังห้องก็ขยับเหมือนมีอะไรแอบซ่อนอยู่ เราเห็นชัดเต็มสองตาเลยว่าผ้าม่านนูนออกเป็นรูปร่างของคน เราจึงลดระดับสายตามองลงมาบริเวณชายผ้าม่าน แล้วเราก็เห็นว่ามีรองเท้าคนโผล่ออกมา เรารีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปที่หน้าประตูห้อง ปิดไฟแล้วล็อกห้องและรีบกลับเข้ามาที่ห้องของตัวเองอย่างรวดเร็ว ในใจตอนนั้นรู้สึกตกใจและแปลกใจกับสิ่งที่ตัวเองเห็น แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและความรู้สึกของเรา เรารับรู้ได้ว่านั่นต้องไม่ใช่คนแน่ๆสิ่งที่ทำให้เราต้องคิดต่อคือเท้าปริศนาที่เราเห็นนั้นเป็นเท้าของใคร เป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ผ่านไปผ่านมาเพราะไม่มีคนอยู่ หรือว่าเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของห้องคนเดิม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราพยายามสืบหาข้อมูลว่าคนที่มาอยู่ก่อนหน้าเรานั้นเป็นใคร และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกับคุณลุงคุณป้าเจ้าของห้อง แต่เราก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เราเจอให้ลูกน้องฟังแม้แต่คนเดียว เราขออธิบายเรื่องของการจ้างผู้ช่วยในการทำงานของเราก่อนว่า เราจ้างลูกน้องสองทีมทีมละสองคน ลูกน้องทีมหนึ่งชื่อ A กับ B A กับ B จะช่วยงานเราวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนลูกน้องทีมที่สองคือหนึ่งกับสอง ซึ่งจะช่วยงานเราวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันต่อมาตรงกับวันเสาร์พอดี ก็จะเป็นคิวหนึ่งกับสองมาช่วยงาน ซึ่งหนึ่งกับสองยังไม่รู้เลยว่าเราเช่าห้องข้างๆเพิ่ม ในตอนกลางวันหนึ่งกลับมาจากไปซื้อข้าว หนึ่งก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่า สงสัยน้องผู้หญิงห้องติดกับเราคงเข้าห้องไม่ได้แน่ๆเลย เห็นยืนอยู่หน้าห้องตั้งแต่หนึ่งออกไปซื้อข้าวแล้ว จนหนึ่งกลับมาแล้วน้องก็ยังยืนอยู่ที่เดิม เราจึงถามหนึ่งว่าห้องไหน พอได้คำตอบจากหนึ่งเราจึงบอกหนึ่งไปว่าห้องนั้นเราเช่าแล้วไม่มีใครอยู่เลย แต่มองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะมาหาเพื่อนเขาที่เคยอยู่ห้องนี้ก็ได้ เราจึงเปิดประตูออกไปดูเพื่อที่จะบอกน้องคนนั้นว่าห้องนี้ย้ายออกไปแล้วตอนนี้เราเป็นคนเช่าไว้ แต่พอเปิดประตูออกไปกลับไม่เจอใคร มีเพียงรอยน้ำเปียกอยู่ที่พื้น ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันกับเมื่อวาน คือหลังจากที่เคลียร์ออเดอร์บางส่วนเสร็จแล้ว เราก็ให้ลูกน้องช่วยขนของไปไว้ที่ห้องเก็บของ ทันทีที่เปิดประตูห้องเข้าไป จุดแรกที่สายตาของเราจ้องมองไป ก็คือประตูกระจกด้านหลังที่ปิดผ้าม่านไว้ ซึ่งผ้าม่านก็ดูปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือจุดที่เราเห็นว่าเหมือนมีคนแอบอยู่หลังผ้าม่านนั้น ที่พื้นมีรอยน้ำขนาดใหญ่ เราก็ได้แต่สงสัยว่ารอยน้ำนี้มาได้ยังไง มีจุดไหนน้ำรั่วหรือเปล่า หรือว่ามีใครทำน้ำหกไว้ แต่บริเวณนั้นไม่ได้มีขวดน้ำหรือแก้วน้ำวางอยู่เลย เราได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้เพียงคนเดียว วันนั้นเราขอให้หนึ่งกับสองอยู่ช่วยงานจนเสร็จ เพราะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับการเก็บของขนของอยู่อย่างนี้ เวลาประมาณทุ่มเศษๆพวกเราสามคนช่วยกันจัดเก็บข้าวของจนเสร็จ ในขณะที่เรากับหนึ่งกำลังช่วยกันนับจำนวนสินค้าที่เพิ่งถูกส่งมาใหม่ สองก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับพูดว่า มีใครไม่รู้อยู่ในห้องน้ำ เรากับหนึ่งหันมามองหน้ากันทันที แล้วก็มองไปที่สอง ซึ่งหน้าตาท่าทางตื่นตกใจอยู่ไม่น้อย เราในฐานะคนที่อาวุโสที่สุดในห้องนั้นจึงเดินไปที่ห้องน้ำแล้วเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจอใคร ภายในห้องน้ำว่างเปล่า เราจึงบอกสองไปว่า สงสัยสองคงจะหิวข้าวจนตาฟาด แต่สองก็ยังคงยืนยันว่าสองเห็นจริงๆพอสองเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป สองก็เห็นว่ามีคนยืนส่องกระจกอยู่หน้าอ่างล้างมือ เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นสีชมพู พอสองพูดแบบนี้หนึ่งก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเป็นคนเดียวกับที่หนึ่งเห็นว่ามายืนอยู่ที่หน้าห้องเมื่อตอนกลางวัน เราสามคนมองหน้ากัน ซึ่งไม่ต้องพูดอะไรก็รู้แล้วว่าแต่ละคนนั้นคิดอะไรอยู่ พวกเราจึงรีบออกจากห้องโดยที่ไม่นับจำนวนสินค้าต่อ วันต่อมาหนึ่งกับสองก็มาทำงานปกติ แต่หลังจากที่เช็คออเดอร์เสร็จ พวกเราจะต้องไปจัดเตรียมสินค้าที่ห้องเก็บของ วันนี้มีรอยน้ำปรากฏอยู่ที่กลางห้อง ซึ่งทำเอาเราสามคนมองหน้ากันอีกตามเคย และทุกครั้งที่เราเปิดประตูห้องเข้ามา จะปรากฏรอยน้ำขนาดใหญ่บนพื้นห้องตามจุดต่างๆ เหมือนกับว่ามีคนตัวเปียกมายืนอยู่ และด้วยความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ห้องนี้มีปัญหาอะไร เราจึงติดต่อไปที่นิติคอนโดและเล่าปัญหาให้นิติฟัง โดยเราระบุไปว่า อยากให้หาช่างมาช่วยดูว่ามีน้ำรั่วที่จุดไหนหรือเปล่า แต่พอช่างมาดูก็ไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่รอยน้ำขนาดใหญ่ที่เราพบเจอในทุกๆวัน กระทั่งวันหนึ่ง เราจำได้ดีว่าตรงกับวันพุธ เพราะเรามีความเชื่อส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งว่า เราเกิดวันพุธ เราจะสวดมนต์ทุกวันพุธอยู่ไม่ขาด เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนั้นมีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก จนเราต้องให้ A กับ B อยู่ทำ โอ ที ต่อ A กับ B ก็เตรียมของใช้ส่วนตัวมาด้วย กะว่าจะมานอนค้างที่นี่เลย เพราะกว่างานจะเสร็จก็คงดึกมาก แล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้น วันนั้นพวกเราช่วยกันแพ็คสินค้าจนถึงสี่ทุ่ม A กับ B จึงขอนอนที่ห้องเก็บของ เพราะถึงแม้จะเป็นห้องเก็บของ แต่พื้นที่ว่างก็ยังมากกว่าในห้องของเรา เราจึงขนที่นอนปิกนิกกับเครื่องนอนไปให้ทั้งสองคน ช่วงสักประมาณห้าทุ่มกว่าๆ ขณะที่เรากำลังนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่บนเตียงนอน จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องดังรัวๆจนเราตกใจ เรารีบลงมาจากเตียงแล้วไปส่องดูที่ตาแมว ก็เห็นเอหน้าตาตื่นกลัวอยู่ที่หน้าห้อง เราจึงรีบเปิดประตูออก เอรีบโผล่เข้ามากอดเราแน่น เนื้อตัวสั่นไปหมด เราจึงถามหาบีก่อน เพราะไม่เห็นบี เอบอกว่าบีนอนหลับอยู่ในห้อง แต่เอนอนไม่ได้ เราจึงต้องพาเอเข้าไปในห้องก่อน เราถามเอว่าเกิดอะไรขึ้น เอจึงบอกกับเราว่าห้องที่เราใช้เก็บของนั้นมีผี แล้วเอก็เล่าให้เราฟังว่า หลังจากที่เออาบน้ำเสร็จ บีก็เข้าไปอาบน้ำต่อ ตอนที่บีเข้าไปอาบน้ำ เอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเออยู่ แต่เอก็ทำเป็นไม่สนใจ จนกระทั่งบีออกมาจากห้องน้ำ บีถามว่าเอเป็นอะไร เอก็งงกับคำถามของบี สรุปคือตอนนั้นบีได้ยินเสียงคนร้องไห้ บีก็คิดว่าเอมีปัญหาอะไร แต่พอบีเห็นว่าเอไม่ได้ร้องไห้ ก็คิดไปว่าสงสัยจะเป็นเสียงที่ดังมาจากห้องอื่น จากนั้นบีก็ล้มตัวลงนอน พอหัวถึงหมอนบีก็หลับไปเลย ส่วนเอนั้นได้แต่นอนพลิกไปมาเพราะนอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะแปลกที่แปลกทาง พอทุกอย่างอยู่ในภาวะเงียบสนิท เอก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ซึ่งเสียงร้องไห้นี้ดังอยู่ใกล้ๆตอนแรกเอคิดว่าบีนอนละเมอจึงหันจะไปปลุกบี แต่พอเอหันไปเจอกลับเห็นใบหน้าเขียวๆของใครไม่รู้ปรากฏทับอยู่บนใบหน้าของบี เอจึงลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจ จากนั้นเอก็ได้ยินเสียงพึบพับพึบพับ ทำให้ต้องหันไปมองหาที่มาของเสียง เอเห็นผ้าม่านปลิวเหมือนโดนลมพัด แต่ในห้องเปิดแอร์ ดังนั้นประตูหน้าต่างจึงถูกปิดสนิทไม่มีทางที่ลมจะพัดเข้ามาภายในห้องได้ ตอนนั้นเอรู้สึกกลัวมากและขนลุกไปทั้งตัว เอยังคงจ้องมองไปที่ผ้าม่าน แต่ผ้าม่านหยุดปลิวแล้ว มีเพียงรอยน้ำขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ที่พื้นใต้ผ้าม่าน รอยน้ำนั้นค่อยๆปรากฏเป็นทางเหมือนกำลังตรงมาหาเอกับบีที่นอนอยู่ จู่ๆก็ปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ลักษณะผมยาวในชุดกางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามสีชมพู ยืนอยู่ที่ปลายเท้าของเอ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆนั่งลงแล้วเงยหน้าขึ้นมามองเอ จากร่างกายที่เหมือนคนปกติเปลี่ยนเป็นเปียกโชกไปทั้งตัว ใบหน้าขาวซีด เธอยื่นมือมาจับที่ขาของเอ ทำให้เอรู้สึกได้ว่ามือนั้นเย็นเฉียบ เอพยายามปลุกบีให้ตื่นแต่เหมือนจะไม่เป็นผล แล้วเธอก็ยิ้มชอบใจ เธอใช้มือบีบข้อเท้าของเอจนรู้สึกเจ็บ เอจึงพยายามถีบให้มือเธอหลุด แล้วเธอก็หัวเราะชอบใจอีก เสียงหัวเราะดังมากแต่เธอกลับไม่ได้อ้าปากแม้แต่น้อย ส่วนบีนั้นยังคงนอนนิ่งไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จู่ๆร่างของผู้หญิงปริศนาคนนั้นก็หายไป เอจึงรีบวิ่งออกมาจากห้อง ตอนที่เอมาเคาะประตูหน้าห้อง เอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยืนอยู่ที่หน้าห้องเก็บของ ตอนนี้เรากับเอเริ่มรู้สึกเป็นห่วงบีแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปดู จึงได้แต่คิดว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นบีคงวิ่งมาหาพวกเราแล้ว เช้าขึ้นมาบีก็มาเคาะประตูหน้าห้องเรียกเรากับเอ แต่ก็แปลกที่บีไม่เจออะไรเลย เรากับเอจึงเก็บเรื่องที่เอเจอเมื่อคืนไว้ไม่ได้เล่าให้บีฟัง วันนี้ที่ห้องเก็บของมีรอยน้ำปริศนาอยู่ที่พื้นบริเวณใต้ผ้าม่านและบริเวณปลายเท้าของที่นอน A กับ B ค่ำวันนั้นหลังจากที่ A กับ B กลับไปแล้ว เราก็นึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องเก็บของ เราสองจิตสองใจว่าจะเข้าไปเอาโทรศัพท์ดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเอาเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ เมื่อเปิดประตูห้องนั้นออกภายในห้องมืดสนิท เรารีบเปิดไฟในห้องให้สว่างขึ้น สายตาก็สอดส่องมองหาโทรศัพท์เพราะเราจำไม่ได้ว่าเราวางโทรศัพท์มือถือของเราไว้ตรงไหน กะว่าถ้าเห็นจะรีบวิ่งเข้าไปหยิบแล้วรีบวิ่งออกมาให้เร็วที่สุดแต่ก็เหมือนว่าโชคชะตาจะกลั่นแกล้ง เพราะในระยะสายตาของเรา เรามองไม่เจอโทรศัพท์เลย เราสูดลมหายใจเข้าอย่างเต็มปอด แล้วแข็งใจเดินเข้าไปหาโทรศัพท์ เราก็เห็นว่าโทรศัพท์ของเราวางอยู่ที่มุมห้องใกล้ๆกับประตูด้านหลังห้อง ในจังหวะที่เราเอื้อมมือลงไปหยิบโทรศัพท์นั้นไฟก็ดับพลึบลง เสียงแอร์ก็ถูกเปิดขึ้น แล้วก็เห็นว่าไฟบอกอุณหภูมิที่แอร์ปรากฏขึ้น เราหันหลังกลับอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะวิ่งออกจากห้อง แต่ก็มีใครคนหนึ่งมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของเรา ซึ่งยืนอยู่ในระยะไม่ถึงหนึ่งเมตร แสงไฟจากแอร์ทำให้เรามองเห็นภายในห้องอย่างสลัวสลัว ผู้หญิงคนนั้นผมยาว ยืนก้มหน้าร้องไห้ เราจึงพนมมือขึ้นแล้วบอกกล่าวกับเธอ อย่ามาหลอกหลอนกันเลย เราจะทำบุญไปให้ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น เห็นใบหน้าขาวซีด แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเรา เรารีบวิ่งออกมาจากห้องแต่ก็ลื่นล้มเพราะที่พื้นมีรอยน้ำขนาดใหญ่ ตอนที่เราล้มลงนั้นจู่ๆไฟก็สว่างขึ้นแล้วแอร์ก็ดับไปเอง เราพยายามพยุงร่างกายของตัวเองออกมาจากห้องเก็บของ แล้วกลับไปที่ห้องของตัวเอง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเราจึงเริ่มวางแผนสืบเรื่องราวของผีผู้หญิงที่เราเจอด้วยความอยากรู้แบบจริงจัง เราตัดสินใจไปคุยกับนิติของคอนโดและเล่าเรื่องที่เราเจอให้นิติฟัง แต่นิติไม่ยอมบอกอะไร บอกให้เราเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ชื่อนี้ เราจึงเข้าไปดู รูปโปรไฟล์ที่เราเห็นคือผู้หญิงปริศนาที่เราเจอ พอเรากดเข้าไปดูโปรไฟล์ของผู้หญิงคนนั้นจึงได้รู้ว่าเธอเพิ่งตายไปเมื่อเดือนที่แล้วเพราะมีคนมาโพสต์แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ส่วนสาเหตุการตายคือเธอจมน้ำตาย เราจึงได้คำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เราสงสัย ทั้งเรื่องของวิญญาณหญิงสาวและรอยน้ำปริศนา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ